นะคะ วันนี้จะมาบอกข่าวอาจจะเป็นข่าวที่แบบว่าใจหายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่านิลุยน่ะ จะย้ายองค์ปู่ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะ มื้อนี้ก็ใส่ชุดขาวพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิไปอุบลกันนะคะ วันนี้มีข่าวที่แบบว่าใจหาย ข้อยก็ใจหายคือกันเด้ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ก็คือหยัง พี่น้องขา อ่า วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า องค์ปู่ที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ นิลุยจะมาบอกมากล่าวพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้ร่วมทำบุญสร้างองค์ปู่ สร้างหยังมานำกันนะคะ วันนี้จะมาบอกข่าวอาจจะเป็นข่าวที่แบบว่าใจหายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่านิลุยน่ะ จะย้ายองค์ปู่ไปอยู่วัดนะคะ เป็นหยังคือ อ่า ต้องย้ายไปอยู่วัดแม่นบ่พี่น้อง ก็คือสิอธิบายให้พี่น้องฟังว่า อ่า พระอาจารย์น่ะ เพิ่นว่ามัน ถ้าไปอยู่วัด มันก็เฮ็ดให้ หนึ่ง เพิ่นอยากไป คือการที่นับถือองค์พญานาคเรา อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าการที่นับถือองค์พญานาค เฮาต้อง อ่า เคร่งในศีลแหน่จักหน่อย สวดมนต์ หรือว่าไปบวชดู๋ๆ บารมีเพิ่นจั่งจะเกิดนะคะ บัดทีนี้ในบ้านในครอบครัวเฮานี่ มันมีหลายคน คือจั่งโตเฮานี่ เฮาเฮ็ดได้ แต่ว่าคนในครอบครัวเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ มันก็จะไปแบบว่าแพ้กัน เพราะว่าเพิ่นแฮง เพิ่นมีพิษ เอ้า ฝนตกบ้านพี่น้องเบิ่งติล่ะ แล้วนะคะ การที่ อ่า ย้ายไป ก็ถามว่า เข้าฮ่มก่อนพี่น้องค่ะ ฝนตก โอ้ย อยู่ซื่อฝนก็ตก ก็ถามว่าย้ายไปนี่ อ่า ได้หยัง ก็คือเพิ่นน่ะ บอกว่า องค์ปู่อยากไปอยู่วัด อยากไปอยู่เพราะว่าเพิ่นอยู่วัด หนึ่ง เพิ่นได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจาก อ่า หลวงพ่ออยู่วัด จากพระอยู่วัด คือบารมีเพิ่นจะเกิด สอง เพิ่นก็สิให้เฮ็ดวัดฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม จะเฮ็ดให้ อ่า วัดเจริญขึ้น พระก็สิแก่นวัดขึ้นนะคะ บาน อีกอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่นน่ะ คืออยากให้คนมากราบ คนอยากมากราบมาไหว้เพิ่น แต่บ่สามารถที่จะมาได้ บ่กล้ามา เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ถ้าเอาไปไว้วัด คนก็สิไปกราบไปขอพรเพิ่นได้หลาย อ่า นิลุยก็เข้าใจ ในส่วนนี้นะคะ ก็เลย อ่า ออกมากับฝนอีกล่ะ ว่างั้นเข้าไปก็หยุด นิลุยก็เลยเข้าใจในส่วนนี้ว่า ถ้าไปสร้างทานสร้างบารมี ถ้าไปสร้างบารมี อ่า เฮาก็ยอมรับได้ พ่อเอากระเป๋าเข้าห่มให้แน่นั่น พ่อ กระเป๋ากระเป๋า ถ้าไปสร้างทานสร้างบารมี เฮาก็สามารถที่จะยอมรับได้นะคะ นี่พี่น้องคะ คือมีคนได้กราบได้ไหว้ บารมีเพิ่นก็เกิด เฮาก็ได้อานิสงส์นั่นนะคะ ก็คือนั่นล่ะพี่น้อง คือนิลุยกะเบิ่งในหลายหลายหลายเหตุผลแล้ว นิลุยกะตัดสินใจได้ว่า อ่า ยอมที่จะย้ายองค์ปู่ออกไปอยู่วัด ถามว่าใจหายไหม ใจหายทั้งครอบครัว ใจหายทั้งยุ้ยทั้งพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่เพิ่นดูแล เพิ่นก็ใจหาย แต่ว่าถ้าไปแล้วมันสร้างบุญสร้างกุศล มันสร้างบารมี นิลุยกะยอมที่จะย้ายเพิ่นออกไปนะคะ ก็คือเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง คนอยากมากราบมาไหว้ก็มายาก เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ถามว่าเฮาเปิดให้มาก็จริง แต่ถ้าไปอยู่วัด เพิ่นก็สามารถที่จะไปกราบไปไหว้ไปขอพรได้ง่ายกว่าอยู่นี่นะคะ เฮาก็ยอมรับในจุดตรงนี้นะคะ และพี่น้องที่ได้ทำบุญมา มีความคิดเห็นว่าจั่งใด เห็นด้วยกับนิลุยบ่ว่าจะย้ายเพิ่นหรือว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้แสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ อันนี้ก็เลยอยากอธิบายให้พี่น้องฟังว่าในส่วนที่ว่าจะย้ายเพิ่นไป เพิ่นก็ไปเป็นข้อดีในหลายๆข้อที่นิลุยได้อธิบายให้พี่น้องฟังนั่นล่ะพี่น้อง ก็เป็นข้อดีในหลายๆข้อที่ได้อธิบายไปให้ฟังแล้วพี่น้องก็ฟังแล้วก็คิดเบิ่งวิจารณญาณ เป็นหยังคือต้องมาถาม คือบ่ต้องตัดสินใจโลด เพราะว่าพี่น้องนิลุยอ่ะจุดธูปให้ก็ถูกแทบจะทุกงวด พี่น้องก็อุ่นใจได้สร้างได้เฮ็ดหยังได้เฮ็ดนำกัน นิลุยก็เลยต้องถามความคิดเห็นก่อนว่าสิ่งที่เราอ่าจะย้ายไปมันเป็นยังไง อธิบายให้ฟังว่าเมื่อเมื่อท่านไปแล้ว ท่านจะไปสร้างบารมีอะไรบ้างนะคะก็อธิบายไปแล้วนะคะก็อยากให้พี่น้องได้คิดและก็ได้เข้าใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คนเรามาบอกเลขบอกหวย แล้วก็ให้พี่น้องได้ถูกตลอดบ่ว่าจะสองตัวสามตัวคือพี่น้องจะฮู้ดีถ้าเป็น เอฟ ซี ของนิลุยจะฮู้ดีว่านิลุยบอกเลขถูกมาจักงวดแล้ว มันก็ทำให้ภูมิของเราลดลง ในเมื่อว่าบ่มีคนกราบไหว้เพิ่นบ่ได้สร้างบารมีเพิ่นบ่ได้ฟังเสียงเทศน์เสียงธรรมภูมิเฮาที่มันลดลงมันก็บ่สามารถที่จะขึ้นมาได้ก็เลยว่าถ้าเพิ่นไปอยู่วัด เพิ่นได้ไปสร้างบารมีภูมิของตัวนิลุยที่นิลุยสร้างเองก็จะขึ้น แล้วก็สามารถที่จะบอกเลขบอกหวยพี่น้องได้ต่ออีกนำนะฮะอันนี้ก็อยากให้เข้าใจนะฮะล่ะถามว่าไปอยู่วัดจะเป็นจังใดก็จะเป็นทางครอบครัว จะเป็นนิลุย เป็นทางครอบครัวนิลุยที่ไปเฮ็ดแท่นไปหยังนิลุยก็สิไปเฮ็ดแท่นไปเฮ็ดหยังคือเก่าแล้วก็นิลุยก็จะให้คือแบบว่าในการที่อ่าถวายธูปเทียนต่างๆ เพื่อที่คนกราบไหว้นิลุยก็จะซื้อไปบำรุงรักษาซื้อไปถวายซื้อไปหยังคือเก่าก็จะมีการบวงสรวงบวงหยังกับพี่น้องคือเก่านะคะพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าย้ายไปแล้วเราจะปล่อยปละละเลยหรือว่าจะถิ่มเราก็ไปเฮ็ดไปบูรณะไปรักษาไปเฮ็ดคือเก่าเพราะว่าเราเป็นคนสร้างเพิ่นขึ้นมาเราเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นแล้วเราก็ต้องเฮ็ดคือเก่านะคะอันนี้ก็อยากให้พี่น้องเข้าใจในหลายๆส่วนอ่าก็ได้อธิบายไปข้างต้นแล้วนะคะว่าทำไมถึงจะต้องย้ายก็คือถ้าไปอยู่วัดเพิ่นก็ไปสร้างบารมีหลายกว่าอยู่นี่เพิ่นในกะกะกะใกล้ก็จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ ก็คือในการเข้าพรรษาเพิ่นก็สิไปจำพรรษาในวัดได้หยังได้ฟังเทศน์ฟังธรรมก็เฮ็ดให้ภูมิเพิ่นแข็งขึ้นเพิ่นก็สามารถที่จะให้พรให้หยังกับพี่น้องได้หลายขึ้นมีคนไปกราบไปไหว้ก็ได้สร้างบารมีหลายขึ้นขอพรละยามเป็นบุญเป็นงานนะคะยายามเป็นบุญเป็นงานก็สามารถที่จะเฮาก็สามารถที่จะให้คนที่มาทำบุญในวัดเฮาหยอดตู้บริจาคแล้วก็สร้างบารมีก็คือได้เงินนั่นเข้าวัดนำได้อีกพร้อมอ่าได้เข้าได้เงินนั่นไปเข้าวัดนำได้อีกพร้อมนะคะบ่แม่นว่าเราจะไปเอาไปไว้ซื่อๆนะคะก็จะได้หลายๆอย่างพี่น้องก็สิได้ทำบุญนำแล้วก็อ่าคนไปกราบไปไหว้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็มีพระมีหยังที่เพิ่นบูรณะดีขึ้นอ่าอานิสงส์ที่จะได้พี่น้องที่ร่วมทำบุญสร้างองค์ปู่มาก็จะได้รับอานิสงส์นั้นพร้อมนะคะบ่แม่นว่าแต่ทางเราได้รับอย่างเดียวเพิ่นได้รับอย่างเดียว คนที่สร้างคนที่ทำก็จะได้รับอานิสงส์นั้นด้วยนะคะ อันนี้ก็พี่น้องก็คอมเมนต์มาว่าเห็นด้วยบ่หรือบ่เห็นด้วยหรือจั่งใดก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะคะโอเคค่ะ